สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงกันตั้งแต่ต้นคลิปอย่างนี้ก็อย่าเพิ่งกดหนีหายไปไหนนะคะ หลังจากที่สปอยเรื่องคร่าวๆเสร็จ เดี๋ยวจะมี introduction ให้ฟังกันนะคะ เรื่องนี้ขอบอกเลยว่า อาจจะมีดราม่าพอกรุบกริบกรุบกริบ แต่ก็ดราม่าเยอะกว่า สอง เรื่องที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นแนวเริ่มต้นจากความสัมพันธ์ที่เป็น one night stand หรือว่า เอ่อ มีความสัมพันธ์ทางกายกันก่อนแล้ว มันก็จะค่อยๆพัฒนาขึ้น ความรู้สึกพัฒนาขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ใครที่จะเป็นฝ่ายรู้สึกก่อนเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันในเรื่องนะคะ แล้วก็แอบบอกใบ้นิดนึงว่าในเรื่องเนี่ยมีตัวละครใหม่ด้วยนะ <laughs> ทุกคนอาจจะลืมพระเอกไปเลยก็ได้ งานดีมากแม่ โอเค สำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็หนูรู้ว่าพี่ชอบเป็นนิยายเซตที่สืบเนื่องมาจากเรื่องก็หนูอยากเรียกว่าแดดดี๊กับก็หนูอยากอยู่กับเฮียนะคะ ซึ่งตัวละครของตัวพระเอกคือพี่เหนือเนี่ยปรากฏมาตั้งแต่เรื่องแรกละ ก็หนูอยากอยู่กับ เอ้ย <laughs> ก็หนูอยากเรียกว่าแดดดี๊ ส่วนน้องเบลเนี่ยน้องมาในเรื่องที่สองก็คือ เอ่อ เรื่องของน้องน่านนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแม้ตัวละครจะอยู่ในจักรวาลเดียวกัน แต่เนื้อเรื่องเนี่ยก็จะแตกต่างกัน เส้นเรื่องอะไรการดำเนินเรื่องต่างๆก็จะต่างกัน นิสัยของน้องๆเนี่ยก็จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงด้วย น้องพายก็จะเป็นอีกแบบนึง น้องน่านก็จะเป็นอีกแบบนึง น้องเบลก็จะเป็นอีกแบบนึง เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้ฟังสองเรื่องแรกแล้วมาฟังเรื่องนี้ก่อนก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ มันไม่มีอะไรที่ต่อเนื่องกัน แค่ตัวละครนะเขารู้จักกันอยู่ในจักรวาลเดียวกัน อ่า แต่ถ้าใครที่ฟังเรื่องแรกกับเรื่องที่สองแล้วฟังเรื่องที่สามต่อก็จะเออเขาอาจจะมีความเข้าใจมากขึ้นว่าเออเขาเจอกันได้ยังไงหรือว่าพี่เหนือเนี่ยมีความสัมพันธ์กับสองคนก่อนหน้ายังไงน้องเบลมีความสัมพันธ์กับสองคนก่อนหน้ายังไงก็คือแบบเหมือนเปิดตัวละครพี่เหนือกับน้องเบลมาตั้งแต่สองเรื่องก่อนหน้านี้แต่ว่าสองคนเนี้ยมารู้จักกันในเรื่องนี้งงไหมเอ่ยอย่างงนะ <laughs> ถ้างงแนะนำให้ไปฟังเรื่องที่หนึ่งกับเรื่องที่สองใหม่ <laughs> ขายของขายของนิดนึงนะคะ อ่าแล้วก็ อ่าเล่าเรื่องย่อๆให้ฟังนะคะก็คือพี่เหนือกับน้องเบลเนี่ยเขารู้จักกันเพราะว่าน้องเบลเนี่ยเป็นเพื่อนของน้องน่านที่ฝึกงานกับน้องน่านใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยพี่เหนือเขาก็จะมารับน้องน่านซึ่งเป็นน้องชายบ่อยๆที่บริษัทที่ฝึกงานอะไรเงี้ยทั้งคู่ก็ได้มีโอกาสได้เจอกันอ่าได้สานสัมพันธ์กันในวันหนึ่งจนได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนอารมณ์แบบแอบแซบเรื่อยๆโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าสองคนเนี้ยคือแบบถึงขั้นนั้นก็คือขั้นนั้นเลย <laughs> ขั้นนั้นเลยขั้นที่แบบต้องเซ็นเซอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่าฮะแล้วก็ แล้วก็ต่างคนก็ต่างมีความรู้สึกว่าฉันสะดวกใจที่จะคบหากับเธอแค่มีความสัมพันธ์กันทางกายณตอนแรก ก็ต่างคนก็ต่างไม่ได้คิดอะไรกันอย่างเงี้ย แบบกว่าจะรู้ใจตัวเองมันก็จะมีอุปสรรคอะไรต่างๆเข้ามามากมาย แล้วก็อาจจะดราม่านิดนึงสำหรับคนที่ไม่ชอบสายดราม่าก็อันนี้ก็เป็นคำเตือนไว้ก่อนเนาะว่ามันมีดราม่านิดนึงนะคะ แต่ว่าอยากจะบอกว่า Happy Ending นะคะ ไม่มี ไม่มีแบบ Bad End แน่นอน ก็คือจบดีค่ะ จบดีทุกเรื่อง เพราะว่าใจคนแต่งไม่ไหวแน่ ถ้าเกิดว่าจะให้แบบจบแบบ Bad อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เพราะฉะนั้นใครที่ฟังนะคะ ระหว่างทางเราอาจจะต้องเจ็บปวดไปด้วยกันในช่วงหนึ่ง แต่ในช่วงหลังๆที่เขา เขาเริ่มแบบรู้ตัวแล้วว่าตัวเขารักกันอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบฟีลแฟนมากๆ แฟนกว่าแบบเฮียพับ น้องน่าน แฟนกว่าเฮียคิม น้องพายอีก แล้วทุกคนก็จะแบบ คือสองคนนี้มันเป็นแนวแบบวัยรุ่นด้วยอะ ด้วย ด้วยวัยของเขาไม่ได้ห่างกันมากเหมือนสองคู่ก่อนหน้านี้ สองคู่ก่อนหน้านี้ก็คือแบบผู้ใหญ่กับเด็กที่ห่างกันเป็นสิบปีใช่ปะ แต่คู่เนี้ยเขาก็จะเป็นแบบวัยไล่เลี่ยกันใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นการแสดงออกในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเออ มี มีเขาเรียกว่าอะไรอะ ช่วงวัยที่ เอ่อ อาจจะจูนกันง่ายมากกว่าสองคู่ที่ผ่านมาเนาะ ก็อยากให้ติดตามจริงๆ เพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่เรารู้สึกว่าเออ มันเขียนได้ลื่นดี แล้วก็เหมือนชีวิตจริงมากที่สุด แบบเหมือน เหมือนอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงมากที่สุดในสามเรื่องที่ผ่านมา อ่า แล้วก็สำหรับ อีบุ๊ก นะคะ ที่เป็นหนังสือเสียง ก็วางจำหน่ายมาสักพักแล้วนะคะ ตั้งแต่ประมาณกลางเดือน ใครที่ซื้อมาฟังแล้วก็ขอบคุณมากนะคะ เพราะว่าใน อีบุ๊ก เนี่ยเราจะไม่มีการตัด เอ็น ซี ออก แล้วก็จะมีตอนพิเศษให้ด้วย สาม ตอนนะคะ แต่ถ้าเป็นลงใน YouTube เราจะต้องตัดช่วงที่เป็น เอ็น ซี ออก ซึ่งก็เหมือนเดิมค่ะ มันก็จะค่อนข้างเยอะ มันก็อาจจะแบบปะติดปะต่อกันยากนิดนึง แต่ปะติดปะต่อกันได้ เพราะว่าฉากที่ตัดออกก็จะมีแค่ฉาก เอ็น ซี เท่านั้นนะคะ ทีนี้เนี่ยแอบมาบอกวิธีนิดนึง ถ้า ถ้าเกิดว่าอย่างตอนเนี้ยเราเปิด introduction ให้ฟังใช่ปะ ต่อจากนี้ไปอ่ะ เราจะเปิด introduction ให้ฟัง ซึ่งใน introduction อ่ะมันก็มี เอ็น ซี แล้วนะ แล้วก็ต้องตัดออกแล้ว ทีเนี้ยใครที่อยากฟังแบบไม่ต้องรอแบบตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ่อ เรามีตัวอย่างให้ฟังใน Meb Market คือถ้าสมมติว่าเราลง YouTube ใช่ปะ เราอาจจะแบบว่าเออพรุ่งนี้ลงตอนที่หนึ่ง มะรืนนี้ลงตอนที่สอง สาม สี่ ครบอาทิตย์ถึงจะครบสี่ตอนอย่างเงี้ย แต่ถ้าสมมุติว่าคุณไปดาวน์โหลด แอปพลิเคชัน เมป มาฟังตอนณตอนนี้นะคะ คุณจะสามารถฟังตั้งแต่ Introduction แบบแบบไม่คัด เอ็น ซี จนถึงตอนที่สี่ ซึ่งมันเป็นตัวอย่างในการในการฟังของเรื่องนี้ ได้รวดเดียวเลยนะคะ ส่วนตอนที่ห้าก็ถ้าเกิดว่าใครอยากฟังต่อเนื่องแบบอารมณ์มันไปแล้วมันค้างแล้วก็สามารถดาวน์โหลด อีบุ๊ก ฟังต่อได้เลย หรือถ้าใครรอฟังใน YouTube ก็พักเบรกไว้ถึงตอนที่สี่ก่อน แล้วก็รอวันเราอัพตอนที่ห้าใน YouTube ไม่งงเนาะ ก็คือแบบใครอยากฟังล่วงหน้าสี่ตอนอะ สี่ตอนแรกกับ Introduction อะ ก็ไปฟังในเมปก่อนได้นะคะ ดาวน์โหลดแล้วก็ค้นหาชื่อตามนี้เลย ก็หนูรู้ว่าพี่ชอบหรือสแกน คิว อาร์ Code บนรูปหรือไม่ก็ เอ่อ กดลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ ดาวน์โหลดมาไว้ฟังก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่า ใครอยากจะแบบ ฟังไปพร้อมเราอัพตอนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็รอใน YouTube ได้เหมือนกันนะคะ ก็ กด Subscribe ไว้ เปิดแจ้งเตือนไว้ กดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้รู้ว่าเรามาอัพตอนไหนเมื่อไหร่นะคะอ่ะส่วนเรื่องเวลาอัพเนี่ย ยังไงก็ขอเป็นสองทุ่มเหมือนเดิมเนาะ ถ้าเกิดวันไหนที่สองทุ่มยังไม่ลง แสดงว่าวันนั้นเราไม่ลงแล้วนะคะ ก็คือให้เล็งไว้เลยว่าสองทุ่มอ่ะ เปิดเข้ามาในช่องนี้ อ่า ถ้าสมมติว่ามีคลิปก็คือวันนั้นเราลง แต่ถ้าสมมติว่าสองทุ่มไปแล้วเนี่ย เรายังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ ก็คือวันนั้นก็คือไม่มีลงแล้วนะคะ อันนี้แจ้งไว้ให้รู้โดยทั่วกันเนาะ จะได้ไม่ต้องรอกัน เอาแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ กติกา ส่วนใครที่มาแอบแบบตามว่า เอ้ย ทำไมหายไปนานจังเลย ทำไมไม่ลงสักทีวันนึงแล้วยังไม่ลงสองวันแล้วยังไม่ลงต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่า เอ่อ บางวันเนี่ยเราก็ไม่สะดวกที่จะอัพคลิปเหมือนกัน เพราะว่าบางทีอาจจะติดธุระข้างนอกหรือว่าติดงานอย่างอื่นนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะไม่หายไปนานเกินสามวันนะคะ ถ้าใครติดตามกันมาตั้งแต่ตั้งแต่แรกๆก็น่าจะรู้ว่าประมาณนี้ไม่หายไปไหนเกินสามวัน แต่ถ้า สมมุติว่าเราหายไปเกินหนึ่งอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ ทุกคนอย่าเพิ่ง unfollow นะคะ ให้รู้ไว้เลยว่าไม่ใช่ว่าเราหายไปเอง แต่ YouTube <laughs> ได้ทำการบล็อกเรานะคะ ก็คือแบนเราเนื่องจากเนื้อหาเราบางช่วงบางตอนอาจจะแบบว่าไม่ถูกกฎชุมชนของ YouTube นะคะ มันก็เลยทำให้เราโดนแบนไป ซึ่งครั้งแรกอะโดนไปแล้ว เพราะว่าเผลอลง เอ็น ซี ไปใช่ปะ คลิปที่ตอนเรื่องแล้วแล้ว เรื่องที่ผ่านมาถ้าคลิปไหนหายอะ อันนั้นคือโดนแบนนะคะ ช่วงแรกๆเราทำเราจะไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น คือเขาจะลบคลิปเราออกไปเลย ไม่สามารถลงใหม่ได้ นอกจากว่าแบบจะเปลี่ยน เปลี่ยนคลิปใหม่อ่ะ อืม ถ้าสมมุติว่าคลิปไหนหายไป แสดงว่าคลิปนั้นโดนแบนนะคะ แล้วก็ต้องขอโทษไว้ก่อนเลยว่าอาจจะไม่ได้ฟังตอนนั้นๆนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวไม่เสียเวลาแล้วพูดมาจะสิบนาทีแล้วคิดถึงทุกคนนะ ไม่ได้ทอล์กยาวๆแบบนี้นานมาก อ่า เดี๋ยวไปฟัง Introduction กันเลยดีกว่านะคะ ยังไงก็ฝากติดตามพี่เหนือกับน้องเบลในเรื่องก็หนูรู้ว่าพี่ชอบด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ใครอยากเป็นกำลังใจให้ก็สามารถดาวน์โหลด อีบุ๊ก ได้นะคะ ในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือไม่ก็คลิกเข้าไปให้ของขวัญเล็กๆน้อยๆในแอป อ่า ในแอปพลิเคชัน Meb Market ก็ได้ หรือใครอยากจะโอนตรงเดี๋ยวแนบพร้อมเพย์ไว้ให้ ล้อเล่น <laughs> นะคะ ก็สามารถไปให้เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นของขวัญใน ในแอป อ่า อ่า แอปนิยายอะ เออ เขาเรียกอะไรไม่รู้แหละ นั่นแหละค่ะ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามกันมาตั้งนาน ไปฟัง Introduction กันไม่เสียเวลาแล้ว
เรื่องก็หนูรู้ว่าพี่ชอบ Introduction ท้องทะเลยามค่ำคืนมีเพียงแสงจันทร์ที่สาดส่องให้เห็นเกลียวคลื่น เสียงลมพัดผ่านผืนน้ำฟังชัดเมื่อไร้ผู้คน เม็ดทรายละเอียดสะท้อนแวววาวราวกับอัญมณีล้ำค่า มองไปไกลลับตา ไฟจากเสากระโดงเรือประมงเรียงรายแข่งกับดวงดาวบนท้องฟ้าสีดำสนิท ถนนสายริมหาดปราณบุรีในเวลาเที่ยงคืนกว่าเงียบกริบแทบจะไม่มีใครสัญจรผ่าน รถยนต์คันโตจอดนิ่งอยู่ชิดทิวสนข้างทางที่เหมือนเส้นแบ่งระหว่างชายแดนและยางมะตอย เบาะกลางของรถเจ็ดที่นั่งมีสองเงาตะคุ่มอยู่ในความมืด แสงไฟจากรถมอเตอร์ไซค์ที่ขับผ่านสาดเข้ามาในรถทำให้ทาราแสบตาจนต้องหรี่ ร่างเล็กขยับศีรษะให้ยกสูงเพื่อให้พ้นระดับแสงรบกวนจากด้านนอก เมื่อกระพริบตาไล่แสงวิบวับออกไป ภาพเบื้องหน้าก็ปรากฏชัดเจน ร่างกำยำเปลือยส่วนบนคร่อมทับอยู่ในระยะประชิด มือเล็กเผลอยกขึ้นลูบไล้อย่างหลงไหล คนสวยแลบเลียริมฝีปากของตัวเองแสดงความพึงพอใจอย่างเผลอตัว มัดกล้ามที่สมบูรณ์แบบเช่นนี้หาได้ไม่ง่ายนัก ใบหน้าหล่อเหลาของคนที่เพิ่งรู้จักกันไม่ถึงสัปดาห์ ก้มลงมากดเม้มริมฝีปากที่ซอกคอขาวเนียนอีกครั้ง จนเจ้าของเนื้อบางร้องประท้วงเพราะรู้สึกเจ็บจี๊ด รู้สึกได้เลยว่ารอยช้ำสีกุหลาบจะต้องเด่นหราทันตาเห็น มือเล็กฟาดเข้าที่ไหล่กว้างเต็มแรงด้วยความหงุดหงิด บอกว่าอย่าทำรอยไง คอมึงหอม มึงหื่นเองเหอะ พูดจาให้มันดีๆหน่อย กูเป็นพี่มึงตั้งหลายปี แล้วมึงพูดดีกับกูจังเลยนะ เพิ่งเจอกันแค่สามครั้งก็เปลี่ยนสรรพนามจากคุณและผม เป็นกูมึง ราวกับสนิทกันนักหนา ครั้งแรกที่เจอกัน น้ำเหนือโดนทาราหาว่าเป็นโรคจิต ทั้งๆที่เขาแอบถ่ายรูปน้องชายตัวเองเก็บไว้หยอกล้อ ครั้งที่สองก็เจอกันที่เดิม เพราะเขาจะชวนน้องชายไปกินข้าวแต่ดันคลาดกัน จึงลากเพื่อนของน้องชายไปแทน ส่วนครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเกิดจากการนัดหมายเพียงเพราะอารมณ์ชั่ววูบ อารมณ์ที่เรียกว่าอารมณ์รันจวนละมัง เสียงหายใจหอบถี่ดังแข่งกันค่อยๆลดระดับจนเป็นปกติ ปรีน่องของคนนอนราบกับเบาะพาดทับอยู่ที่ต้นขาแข็งแรงของอีกคนที่นั่งเหงื่อเปียกโชกพิงกับเบาะ เมื่อนอนพักจนรวบรวมกำลังได้ ทาราก็หยิบกางเกงของตัวเองด้วยมือไม้ที่ยังสั่นเทา แต่ก็พยายามเก็บอาการให้ได้มากที่สุด ไม่ต่อเหรอ ไม่ อะไรวะ เพิ่งสามรอบเอง ไหนว่าแซบ คุณไม่แซบไง ให้เอาแค่นี้ก็บุญแล้วปะ สรรพนามหยาบคายตอนมีเซ็กส์เปลี่ยนกลับมาเป็นปกติ จริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากจะก้าวร้าวรุ่นพี่ แต่เว้นไอ้โรคจิตนี้ไว้สักคนเถอะ หยาบคายใส่เขาก่อนเอง ไม่แซบ แต่ค้างชื่อกูไม่หยุดเลยนะ กลับได้ละ ไม่อะ คืนนี้กูจะหาที่นอนแถวนี้แหละ ขี้เกียจขับรถ ร่างสูงพูดอย่างไม่ยี่หระ หยิบเสื้อผ้าของตัวเองมาสวมบ้าง จะบ้าหรือไง พรุ่งนี้ผมต้องไปทำงานนะ นี่ปรานบุรีนะคุณ ไม่ใช่พัทยา กว่าจะถึงก็เช้าพอดี ผมไม่มีแรงขับหรอก งั้นเอากุญแจรถมา ผมขับเอง โทรไปลางานเถอะนา แค่ขยับตัวยังยาก จะเอาปัญญาที่ไหนมาขับรถ น้ำเหนือว่าพลางกวาดสายตามองไปด้านล่างของคนตัวเล็ก ทารารู้สึกเสียหน้าขึ้นมานิดหน่อย เขาคงเผลอแสดงท่าทีปวดแสบให้อีกคนเห็นจนโดนจับได้ แล้วใครใช้ให้ถ่อมาถึงปรานบุรีล่ะ เออ ช่างเหอะ งั้นก็รีบไปหาโรงแรมนอน ไฮซีซั่นแบบนี้จะมีที่พักว่างหรือเปล่าก็ไม่รู้ ที่ยอมสงบศึกก็เพราะว่าสาเหตุการเอาท์ดอร์ครั้งนี้มาจากเขาเอง ทาราไม่อยากใช้บริการโรงแรมในกรุงเทพเท่าไหร่ เนื่องจากกลัวเรื่องจะถึงหูที่บ้าน อีกอย่างก็กลัวว่าจะเจอคนรู้จักด้วย แต่ก็ไม่คิดว่าน้ำเหนือจะพามาถึงปรานบุรี จะทักท้วงตั้งแต่แรกก็ไม่กล้า เดี๋ยวจะพลาดอะไรเด็ดๆไป แล้วก็เด็ดสมใจอยากจริงๆ